คลิปนี้มาแกะชมรีวิวเสื้อกลุ่มกันบ้างนะครับ เป็นของวัยรุ่นหมู่หกบ้าน NONG YANG จากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้ก็จะมาในโทนสีดำนะครับ ลายกราฟิก ตัดด้วยฟอนต์สีทองนะครับนี่ ข้างหน้าก็จะเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับ NONG YANG นะครับ แล้วก็เป็นวัยรุ่นหมู่หกภาษาไทยนะครับ มีการเล่นสีฟอนต์ตัดกันนะครับ ลายพื้นหลังก็จะเป็นอาสีดำแล้วก็มีเป็นลายของแมวซามูไรนะครับ เดี๋ยวชมลายชัดๆกันด้านหลังนะครับ นี่จะเป็น ลวดลายของรูปแมวนะครับสายสายดุนะครับ ถือดาบนะครับ ข้างบนก็จะเป็นข้อความวัยรุ่นหมู่หกสีทองนะครับ ตัดด้วยขอบสีดำแดงนะครับนี่สวยงามลงตัว แขนก็จะมีการเพิ่มลวดลายเป็นแถบสีแดงคู่นะครับ บริเวณแขนขวานะครับ ตัวนี้เราก็เลือกใช้เป็นผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์เนื้อเรียบนะครับ เป็นผ้าเดียวกับที่ทำเสื้อกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใส่สบายระบายอากาศดีนะครับ มีการเย็บย้ำบริเวณบ่าและแขนเสริมความแข็งแรงทนทานนะครับ เวลาเคลื่อนไหวตอนทำกิจกรรมก็จะไม่ขาดไม่ปรินะครับนี่แข็งแรงทนทานยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจสั่งเสื้อกลุ่มสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดการสั่งทาง inbox เพจ KEADSARA Sport Design ของเราได้เลยนะครับ